ตาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นสวนหมากสีดาหรือหมากฝรั่งนะพี่น้อง กำลังมีหมากน้อยจออยู่เพิ่นกะเพิ่นท่านนี่มาหอนหมากมะละขี้นกหรือว่าหมากผักไส้น้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้กับต้นบักพร้าวเบิ่งแหน่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะหน่วยเบิ่งแหน่ หน่วยก็หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะกำลังจอก็มีพุ่นน่ะ ปาดพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ หมากอันนี้หมากมะละแท้ บักม่วงแม่พุ่นน่ะ ดอกหลายหลายดอกดกดกพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้มีหมากแล้ว พี่น้องยายสิพามาเบิงสวนอันพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เบิ่งต้นดูพี่น้องจะว่าต้นหมากอีหยัง เพิ่นเฮ็ดอันสวนผสมหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะโอ้พี่มาพอคนขยันส้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ส้นบักพร้าว โดนๆได้ออกมาทงเบิ่งแน่พี่น้องบักม่วงปีนี้คือเป็นตะดกคักปลูก ผสมประสานอัน เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านนี่พี่น้อง ยายออกมาทงมาสิ พุ่นน่ะอันนั้นคือต้นบักคอเด้ค่ะพุ่นอุ้มใหญ่ๆต้นบักคอบ้านเฮานี่ล่ะ ตาเพิ่นบอกว่าเบิ่งเบิ่งกองเบิ่งเพิ่น คนขยันกำลังเฮ็ดอยู่พี่ค่ะ โอ้ยตาเฮ็ดหยังโอ้คัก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 ตากับยายขยันอีหลีพี่น้อง ยายก็เลยเอามาฝากมาชม ย่างเลาะพาชมน้อง มีลูกแล้วหมักม่วงหน่อยเนาะค่ะพุ่นดอกยังเต็มอยู่พี่น้องน่าจะจับดีอยู่ดอก อันนี้ก็คือสวนยางเพิ่นก็ใส่เวลานั้นเพิ่นก็เปิดหดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกข่าค่ะข่าใหญ่ยามนั้นเพิ่นก็ได้ขายเนาะค่ะเนาะ พุ่นสวนผสมเพิ่นพี่น้อง ตา ตาเพิ่นว่าเสียหญ้าค่ะ นี่ละคนขยันเบิ่งดูต้นบักพร้าวเพิ่น เสียหญ้าตาว่าจังแท้ บักม่วงแม่พุ่นน่ะ ดอกหลายหลายดอกดกดกพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้มีหมากแล้วพี่โฮง ยายกันสิพาเลาะส้มมัน สวนบักสีดาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปลูกบักสีดาไว้ แต่ว่ามันก็เบิดหน่วยแล้วล่ะเพิ่นก็ตา ตาเพิ่นว่าเสียหญ้าค่ะ นี่ละคนขยันเบิ่งดูต้นบักพร้าวเพิ่น เสียหญ้าตาว่าจังหมากเอิกหรือว่าหมากเขียค่ายเนาะค่ะ อันนี้ใส่ตำบักฮุงแซ่บแซ่บดิพี่น้องนี่ อันเพิ่นบ่ได้ปลูกดอกมันก็เกิดอยู่ข้าง เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านนี่พี่น้อง ยายออกมาทุ่งมา เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านเด้พี่น้อง ยายออกมาทุ่งมาน้อง มีลูกแล้วหมากม่วงน้อยเนาะค่ะ พุ้นดอกยังเต็มอยู่พี่น้อง น่าจะจับดีอยู่ดอก อันนี้ก็คือสวนยาง เพิ่นก็ใส่ปลูกผสมประสานอันเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้อง มีลูกแล้วหมากม่วงน้อยเนาะค่ะ พุ้นดอกยังเต็มอยู่พี่น้อง น่าจะจับดีอยู่ดอก อันนี้ก็คือสวนยาง เพิ่นก็ใส่ปลูก เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านเด้พี่น้อง ยายออกมาทุ่งมา เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านเด้พี่น้อง ยายออกมาทุ่ง ตา ตาเพิ่นว่าเสียหญ้าค่ะ นี่ละคนขยัน เบิ่งดูต้นบักพร้าวเพิ่นเสียหญ้า ตาว่าจังสองตาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นสวนหมากสีดาหรือหมากฝรั่งนะพี่น้อง กำลังมีหมากน้อยจ่ออยู่ เพิ่นกะบ่ทันได้มาห่อ โอ้ คัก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  ตากับยายขยันอีหลีพี่น้อง ยายก็เลยเอามาฝากมาชม ย่างเลาะพาชมเล้าไก่เนาะพี่น้องพุ้นนะ หมากมันดอกมันดกดกพี่น้องพุ้นนะ เมื่อก่อนนี่บ่มีบักเขือเทศก็ใส่หมากอันนี้ล่ะค่ะ ใส่ตำบักส้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ส้นบักพร้าว โดนๆได้ออกมาทุ่งเบิ่งแน่พี่น้อง บักม่วงปีนี้คือเป็นตาดกคัก พี่น้อง ยายสิพามาเบิ่งสวนอันพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เบิ่งต้นดูพี่น้อง จะว่าต้นหมากอีหยังเนาะค่ะเนาะ หมากน้อยก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องพุ้นนะ ฝั่งทางนี้ก็เป็น โอ้ คัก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  ตากับยายขยันอีหลีพี่น้อง ยายก็เลยเอามาฝากมาชม ย่างเลาะพาชม คนขยันกำลังเฮ็ดอยู่พี้ค่ะ โอ้ย ตาเฮ็ดหยัง ขยันบ่ค่ะ ต้นบักพร้าวเพิ่นก็หอบเฟืองมาใส่เนาะค่ะ อุดมสมบูรณ์เด้พุ้นนะ พุ้นนะ คนขยันเพิ่นเฮ็ด บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง โอ้ คัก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  ตากับยายขยันอีหลีพี่น้อง ยายก็เลยเอามาฝากมาชม ย่างเลาะพาชม เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านเด้พี่น้อง ยายออกมาทุ่งมันเฮ็ดอันสวนผสมหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ โอ้ พี่มาพ้อคนขยัน นี่ก็เป็นต้นบักพร้าวของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นปลูกไว้เนาะ ปาดทูแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นยางน้อยของพี่สาว เบิ่งในต้นบักม่วง ต้นบักม่วงดอกหอมหอมพี่น้อง เกสรนั่นแมงกำลังตอม มาทาเบิ่งเตาถ่านตาเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเตาถ่านเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง เพิ่นปิดเตาแล้ว อันนี้คือเตาถ่านสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตากับยายเป็นคนดูค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูกข่า อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ เพิ่นก็พักไว้เนาะค่ะ พักบ่อน้ำไว้ เพิ่นก็เปิดมา หน่วยก็หลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังจ่อก็มีพุ้นน่ะ ปาดพี่น้องเบิ่งดูพุ้นน่ะ หมากอันนี้หมากมะระทั้งหลายๆ อย่าง อันนี้ก็ส้ม อันนี้คือเบิ่งดูพี่น้อง คนขยันกำลังเฮ็ดอยู่พี้ค่ะ โอ้ย ตาเฮ็ดหยัง เทิงมีฝรั่งหรือหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีฮอดเตาถ่านนี่พี่น้อง ยายออกมาทุ่งมา ขยันบ่ค่ะ ต้นบักพร้าวเพิ่นก็หอบเฟืองมาใส่เนาะค่ะ อุดมสมบูรณ์เด้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คนขยันเพิ่นเฮ็ด บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง น้อง มีลูกแล้ว หมากม่วงน้อยเนาะค่ะ พุ้นดอกยังเต็มอยู่พี่น้อง น่าจะจับดีอยู่ดอก อันนี้ก็คือสวนยาง เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเล้าไก่เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ หมากมันดอกมันดกดกพี่น้องพุ้นน่ะ เมื่อก่อนนี่บ่มีบักเขือเทศก็ใส่หมากอันนี้ล่ะค่ะ ใส่ตำบักน้อง มีลูกแล้ว หมากม่วงน้อยเนาะค่ะ พุ้นดอกยังเต็มอยู่พี่น้อง น่าจะจับดีอยู่ดอก อันนี้ก็คือสวนยาง เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตากับยายเป็นคนดูค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูกข่า อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ เพิ่นก็พักไว้เนาะค่ะ พักบ่อน้ำไว้ เพิ่นก็เปิดมาสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตากับยายเป็นคนดูค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูกข่า อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ เพิ่นก็พักไว้เนาะค่ะ พักบ่อน้ำไว้ เพิ่นก็เปิดมา คนขยันกำลังเฮ็ดอยู่พี้ค่ะ โอ้ย ตาเฮ็ดหยังแท้ บักม่วงแม่ พุ้นน่ะ ดอกหลายหลาย ดอกดกดกพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ มีหมากแล้วพี่ค่ะ เบิ่งสวนบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง สวนบักพร้าวเพิ่นกะบักหลายหนึ่ง ผสมไว้หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ที่พุ้นน่ะ อันนั้นคือต้นบักค้อเด้ค่ะพุ้น อุ้มใหญ่ๆ ต้นบักค้อบ้านเฮานี่ล่ะ ตาเพิ่นบอกว่าเบิ่งเบิ่งกอง เบิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หมากน้อยก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นขยันบ่ค่ะ ต้นบักพร้าวเพิ่นก็หอบเฟืองมาใส่เนาะค่ะ อุดมสมบูรณ์เด้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คนขยันเพิ่นเฮ็ด บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง คนขยันกำลังเฮ็ดอยู่พี้ค่ะ โอ้ย ตาเฮ็ดหยังแท้ บักม่วงแหม พุ้นน่ะ ดอกหลายหลาย ดอกดกดกพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ มีหมากแล้วพี่ หมากมะระขี้นกหรือว่าหมากผักไทรน้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้กับต้นบักพร้าวเบิ่งแหน่พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 หน่วยเบิ่งแหน่ พี่น้อง ยายสิพามาเบิ่งสวนอันพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เบิ่งต้นดูพี่น้อง จะว่าต้นหมากอีหยัง โฮง ยายก็สิพาเลาะชมมันสวนบักสีดาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปลูกบักสีดาไว้ แต่ว่ามันก็เบิดหน่วยแล้วล่ะ เพิ่นก็โฮง ยายก็สิพาเลาะชมมันสวนบักสีดาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปลูกบักสีดาไว้ แต่ว่ามันก็เบิดหน่วยแล้วล่ะ เพิ่นก็ของตาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นสวนหมากสีดา